แรกไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับอาจารย์พอตามหลังเริ่มร้อนแล้วครับเร็วๆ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 เร็ว
โอ้ยแต่เราตามหลังมันตั้งหกหมื่นไอ้ตั้งสี่หมื่นเมื่อกี้เนี่ย
ครับตอนนี้เหลือแค่สามหมื่นครับช่องว่างเอาเร็วๆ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 เร็วทุกคน
เร็วจะเร็วจะเร็วจะเร็วตอนนี้แท็กไปไหนแล้วแปดหมื่นสี่แล้วแท็ก ไอ้แท็กแปดหมื่นสี่แล้วพวกมึง เร็วๆตอนนี้ช่วยกดตะกร้าก่อนมันแปดหมื่นสี่แล้ว แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์แล้วเร็ว เดี๋ยวกูเปิดอันนี้ให้ไอ้พวกนี้ดูดีกว่า แท็กแท็กแท็ก ทุกคนช่วยกันกดหน่อยเร็วๆ มึงมันขิงเราอย่ายอม
แม่ซื้อแม่ยกไปไหนกันหมด
เออเราเป็นใคร มึงจะมาแบบ ไม่เปี้ยเสียขาไม่ได้ นี่มึงดูยอดเขาแปดหมื่นสี่แล้ว เร็วๆช่วยกันกดซื้อของในตะกร้าที่ตั้งโทรศัพท์ไปไหนวะเดี๋ยวกดกดกิ้งกิ้งแล้วมันล่วงอยู่ที่ฝน เร็วๆทุกคนช่วยกดซื้อสินค้าในตะกร้าหน่อยเร็ว นี่เรากำลังแข่งยอดกันอยู่ไอ้แท็กเมื่อกี้มันดูถูกเหยียดหยามเรามากอย่าไปยอมกดเลย กดเลย กดเลย อย่ายอมอย่ายอม กดเลย กดเลยอย่ายอม อย่ายอมมึงดูใครแสนแตกก่อนคนนั้นชนะอย่ายอมเร็วตอนนี้ช่วยกันกดในตะกร้าก่อนเร็วช่วยกันกดในตะกร้าก่อนเร็วหกมือแตก
ตามอยู่นิดเดียวครับ
ทุกคนช่วยกันอีกนิดเดียวเราจะได้ยอดแล้วอีกนิดเดียวเราจะได้ยอดแล้วเร็วๆทุกคนช่วยกันกดหน่อยช่วยกันกดหน่อยอีกนิดเดียวอ้าว อีกนิดเดียวแล้วทุกคนช่วยกันช่วยกัน นี่เรากำลังแข่งยอดขาย กับกับแท็กพลันยูกับดรมาริกามึงดูมึงดูเลยตอนนี้กูกดดันพวกมึงแล้วไม่ต้องอะไรแล้วกูกดดันพวกมึงแล้วเร็วกดดันกดดันกดดันตอนนี้พวกมึงต้องช่วยกูก่อนเร็ว เร็ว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  เร็ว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 
เร็วเหลืออีกหมื่นเดียวเองครับอาจารย์
ใครจะไปโอ้ยอีกหมื่นเดียวกูจะไปชนะมันยังไง โอ้ย โอ้ย ตามหลังแล้วจะเก้าหมื่นแล้ว สู้ไม่ได้แล้ว เนี่ยมึงซื้อตะกร้าเนี่ยตะกร้าห้าร้อยเนี่ยเนี่ยมึงซื้อตะกร้าหกกระปุกเนี่ย มึงซื้อตะกร้าเนี่ยหกกระปุกซื้อไปเก็บไว้ซื้อไปเก็บไว้ที่บ้านเลยใครส่งของขวัญให้กูตอนนี้อยู่สองขวัญก่อน อยู่สองขวัญก่อนเนี่ยมันมึงดูมึงดู มันบูลลี่กูอยู่เนี่ย มันบูลลี่กูอยู่มึงเห็นหรือเปล่ามึงยอมเหรอ มันบูลลี่อยู่เนี่ยมึงดู มันบูลลี่พวกเรามึงดูมันตั้งกล้องหน้าจอเลยนี่มันจะแสนแตกแล้วเดี๋ยวมันโทรมาขิงกูเนี่ย
ดูทำหน้าทำตาดิเร็ว
เร็ว จะชนะกี่โมง ชนะกี่โมง โอ้ย เร่งยอดกันสุดๆสุดๆเลยว่าเร็วๆมันเก้าหมื่นสี่แล้วกดหน่อยกดหน่อยกดเลยกดเลย
กดเลยกด
กดเลยกดเลยกดตะกร้า
กดเลย กดเลย กดตะกร้า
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 กดน้ำพริก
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 กดเลย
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 อย่ายอม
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 ตลาดขิงจ้าตอนนี้ไม่ใช่ตลาดน้ำพริกตลาดขิงจ้าตอนนี้ไม่ใช่ตลาดน้ำพริกเท่าไหร่แล้ววะ นี่อย่าลุนาอย่าบังยอดขายกูจ้า เขาจะชนะกูแล้วเนี่ยเจ็ดหมื่นแตก
แต่แล้วอาจารย์
เอาแสนแล้วเหรอโอ้ย
ไม่รับสายได้ไหมครับ
เดี๋ยวกูเปิดกูเปิดแป๊บนึงกูเปิดแป๊บนึงมันต้องเปิดยังไงวะลืม
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมบอกแล้วแสนแตกแน่
พี่ขอบคุณมากพี่เอาพี่น้องมานะรอบหน้า
อันนี้ผม ได้ครับผมมอบ
จ้าจ้าจ้า
มอบให้แม่กล่องหนึ่ง
ลงทะเบียนพี่เอาไว้คุยกัน
แล้วก็ให้พี่แม่กล่องหนึ่งอันนี้ผมเอาไปใช้
แม่ได้
ผมเอาเลยครับพี่เอาให้พี่ไปใช้
หนูหนูหนูไปหนูหนู
แล้วเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวพี่น้องดู
ไปเอาไปหนูไป
ใช้ดีแน่นอนขอบคุณครับ แสนแตกแล้วนะครับขอบคุณนะครับ
ว้าว
คนเล่นคนเล่นเขารู้กัน
พี่บอกพี่น้องมานะ
ได้ได้ได้
คนเล่นเขารู้กันเออนี่นี่คนเล่นเขารู้กัน นี่คนเล่นเขารู้กัน
กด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 ต่อเนื่องเร็ว
อ่าได้เลยแล้วก็เปิดเสียงเดียวออกไปในคนละแล้ว
เออคนละ
คนละแล้วเบียร์
คนละเดี๋ยว
อ่าโอ้ยโอ้ยตามเหรอตามเหรอตามไม่ทันหรอกเบียร์
เอาให้แซง พวกมึงต้องช่วยกูให้แซงยอดไลค์นี้
รับไม่ได้หรอกจ้า
แสนที่หลังไม่เป็นไรนับศพ เขาเรียกอะไรวะ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเดี๋ยวกูจะนำมึงให้ดู
อ่ะ
ดูดูดูทำดูทำดูท
เบียร์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์รอดูรอดูสินค้าผลิตภัณฑ์ต่อไปนะ
เออ
ผลิตภัณฑ์ต่อไปเนี่ยอาจารย์น้ำลายสอแต่อาจารย์จะกินไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้ เออ อร่อยระดับน้ำพริกอาจารย์เบียร์นั่นแหละ
เออ
ออกมา
มาแล้วอาจารย์กับข้าวมาแล้้ว
มาแล้ว แล ว กับข้าวครับกับข้าว
มาแล้ว
อ่า
เฮ้ยกูว่าเราแคนเซิลงานวันที่สิบสองดีกว่าว่ะ
มา
โอ้
มีเบเกอรี่ด้วย
เออ
เออ
และที่สำคัญมีอะไรนะจ๊ะ
ว้า
ว้ายมีไส้อั่วด้วย
ว ไส้อั่วจ้า
ไส้อั่วต้องกินกับน้ำพริกคนตื่นธรรมจ้า
มามาทุกคน
หาตรงวันนี้ขายเตี้ยงกว่ามึงเลยเลิศแม่
มา เออกันได้ว่ะไม่เป็นไร
โอเค
อ้าวแล้วแล้วนี่มันได้เหรอ
อันนี้วางได้ไหม
ไม่เป็นไรกูกินก่อนเออกูกินก่อนไปไป โอ้ยกินกินอ่ะกินแล้วนะอาจารย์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 มาของแม่จ้า
แปดหมื่นแปด
เอา เออ
ร้านร้านร้านเขาเอามาเองใช่ไหมผักอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ครับ
เออเราก็ลืมนึกถึงไปแล้วนะเวลาไปรีวิว ไปขายควรจะเอาผักไปด้วย
เออ
เดี๋ยวตอนหลังต้องเตรียมเวลาเราเอาไป
พรุ่งนี้เหรอ
ใครอยากกินรอเลยนะ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้คนตอนเช้าไปตลาดได้เนี่ยเฮ้ยซื้อข้าวหมกไปฝากคุณเป๊กพรุ่งนี้เราเข้าตลาด
ได้ครับ แล้วเอา ยังไม่ลบชุดเลยจะได้ใช้เบส
ยี่สิบถุง ข้าวหมก
ไม่ใช่ครับ เบสอ่ะเดี๋ยวสั่งพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ ชุดที่เอาไปขายพวกเนี้ยเราต้องสั่งไว้
สั่ง ลองถามดูชุดเดียวคุณกันได้ไหม ทำทันหรือเปล่าเพราะว่ามี
เพราะมันง่ายเพราะมันง่าย แล้วก็เอาไปไปบ้านในกี่ชุดครับชุดแบบว่าให้เขาอ่ะสามเหมือนเดิม
สาม
สามเหมือนเดิมครับ อย่างละสามนะ
สองขายน้ำพริกแต่กินไม่ได้
ครับผม
มึงดูมันเดี๋ยวมึงดูสันดานมันดีสันดาน มันชั่วจริงๆ
ยังไง ยังไง
ชั่วมากเลย
ยังไง
โอเคครับ
มาโอเคครับสวัสดีครับพี่
อ่ะทุกคนเร็วๆช่วยกันกด แปดหมื่นแปดหมื่นแปดหมื่นเร็วๆช่วยกดสินค้าที่จะใกล้แล้ว มันแสนแตกแล้วกูเนี่ยยังไม่แตกเลยสักแสนหนึ่ง มันนำมาไหนตอนไหนแล้วมึงดูยอดมันในทีวีนะหมื่นหนึ่งหนึ่งพันแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วกูยังแปดอยู่เลยเนี่ย ยังหมื่นอยู่เลยมันไปแสนแล้วโอ้ยวันนี้จะนำหน้ามาไหมเนี่ย เร็วๆนี่ ไม่ใช่มึงไปซื้อไส้อั่วมาซื้อน้ำพริกกูก่อน แต่ถ้ามึงไปซื้อไส้อั่วมามากินกับน้ำพริกกูกูโอเค แต่ถ้ามึงไปซื้อไส้อั่วมาแล้วมึงไม่มีตังค์มาซื้อน้ำพริกกูกูด่านะ ด่าง่าวกระโดกนะมึงเร็วๆช่วยกดสินค้าในตะกร้าเร็ว กดของกูก่อนอย่าไปกดของคนอื่นมึงจะไปกดของคนอื่นทำหอกอะไร กดของกูจ้า กดของกูจ้า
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 เอาของกูจ้า
กดของกูจ้า
กดของกูเร็ว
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 น้ำพริกกูจ้า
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 น้ำพริกตื่นทำ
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 กดเลย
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 โอ้ยเดี๋ยวกูเอาลงก่อนดิสันดานพวกมึงเรื่องถามหาไส้อั่วแล้วไม่ถามหาน้ำพริกกูแล้ว ว้าวออกก่อนตอนนี้ช่วยกันซื้อของในตะกร้ากูก่อนแล้วเดี๋ยวกูดูเองคนเดียวพวกมึงไม่ต้องดู ยอดมากดดันเดี๋ยวสักพักหนึ่งกูจะเอาความกดดันมาใส่ที่พวกมึง เร็วๆเมื่อไหร่จะแสนเขานำหน้าไปไหนต่อไหนแล้วเร็วๆจ้าไม่ได้แล้วถ้าเป็นแบบนี้เราต้องเอาของคนอื่นมาขาย ถ้าเราของคนอื่นมาขายมันจะขาย